ตอนนี้เรามากันที่ Internews นะครับ กับข่าวในไฮไลท์ของเรานะครับลูอิส ทอมลินสันนะครับล่าสุดบอกปัดฮอลลีวูดไปบอก I ไม่ชอบ ไม่อยากไปเป็นนักแสดง ขออยู่กับ One Direction ครับ ในขณะที่เซนมาลีกนะฮะตัดสินใจลาออกจากวง One Direction เนื่องจากไม่อยากเป็นซุปตาในวงบอยแบนด์ที่ถูกสื่อจับตามองทุกฝีก้าว ตรงกันข้ามกับพ่อหนุ่มคนนี้นะครับลูอิส ทอมลินสันนะครับที่จงรักภักดีกับวง รวมถึงเหล่า Directioners ทั่วโลกครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าลูอิส ทอมลินสันเองเนี่ยมีโอกาสที่จะแสดงนำในหนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ แต่ป๊อปสตาร์หนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีฮะตัดสินใจที่จะร่วมทัวร์คอนเสิร์ต On the Road Again Tour กับเพื่อนๆร่วมวงต่อไปครับ ข่าววงในนะครับเผยกับทาง Daily Mirror นะครับบอกว่าลูอิส ทอมลินสันเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เล่นหนังทุนสร้างสูง ร่วมกับนักแสดงระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้เป็นนักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์แต่ลูอิสเองก็ไม่ลังเลนะครับบอกปัดข้อเสนอทันทีครับ นอกจากนี้นะครับลูอิสก็ยังได้รับข้อเสนอให้มาสวมบทบาทเป็นผู้รักษาประตูของตำนานของสโมสรลีดดิ้งอีกด้วย ซึ่งลูอิสเองก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปอีกเช่นเดียวกัน เนื่องจากเขามองว่าเขามีความสามารถในการร้องเพลงมากกว่าการเป็นนักแสดงนั่นเองครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับเขาก็อยากทำเพลง และก็ร่วมทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆในวง One Direction มากกว่า ทางด้านของเซนมาลีกนะครับหลังจากที่ลาออกจากวงไปล่าสุดครับ Naughty Boy นะครับเป็นโปรดิวเซอร์ชื่อดังของวงการเพลงอังกฤษ ก็ได้นำเพลง I Want Mine นะครับที่เขาได้ร่วมทำเพลงกับ Zayn Malik มาให้ฟังกันแบบฟรีๆ ในโลกออนไลน์แล้วนะครับ ซึ่งอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็น่าจะมีผลงานเพลงเต็มรูปแบบของ Zayn Malik ในฐานะของศิลปินเดี่ยว ให้แฟนๆ ได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวของเซนมาลิกโดนตัดออกจากคลิปที่ฉายให้แฟนๆ เพลงได้ชมก่อนการแสดงคอนเสิร์ตของวงวง One Direction เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
I think I'm gonna stay stuck to him all day. I'm gonna try to anyway. I suppose when anyone makes a chin.
อ่านะครับก็ก็ถูกหรือเปล่าก็เป็นนักแสดงไม่ได้ง่ายๆนะ
อืม
เป็นผมผมก็อยู่กับ One Direction ต่อดีกว่าไหม
จริงๆครับดูแบบมีแฟนคลับฐานแฟนคลับนี่หนาแน่นอยู่แล้วด้วยนะค่รับ
นะฮะ ใช นะครับอ่ะ